การสื่อ ความทุกข์ ความสุข ความไม่ทุกข์ไม่สุข เฉยๆ จึงมี ความเพลิน ความอยาก ความพอใจ ความกำหนัด ที่พุทธองค์ เรียกว่าสัตว์ สัตว์ เป็นผู้ติดแล้วคล้องแล้ว ในรูปเวทนาสัญญา สังขารและวิญญาณ หรือขันธ์ห้า ด้วยความอยากความเพลินความพอใจความกำหนัด สัตว์เป็นผู้เวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่วิญญาณ ก็คือตัณหาเป็นเครื่องผูกระหว่างสัตว์กับขันธ์ห้า เมื่อมี ความเพลินความพอใจ ความกำหนัดความยินดี จึงมีการยึดติด ยึดติด ว่าขันธ์ห้า เป็นตัวตนของสัตว์ เมื่อมีการยึดติดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนของสัตว์ จึงมีภพ ก็คือผืนนา หรือ แสงเปรียบเหมือน มโน สัตว์ส่อง ผ่านทางหน้าต่างทางทิศตะวันออก ไปกระทบกับฝาเรือน แสงที่ปรากฏ ที่ฝาเรือน เราเรียกว่าวิญญาณ ฝาเรือนหรือฉาก เราเรียกว่าภพหรือผืนนา แสงปรากฏต่อ เราเรียกว่าชาติ หรือ ดวงจิต เมื่อมี ชาติ ก็มีการ เกิด ปรากฏ ก็มีการเสื่อม เรื่อยๆ ก็คือ ความเจ็บ เสื่อมเรื่อยๆก็คือความแก่ เสื่อมที่สุด ก็คือ ความตาย ก่อนที่ ชีวิตจะสิ้นกายฉพัง ถ้าไม่เอาสติ การระลึกรู้ มาอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ก็จะทำให้เกิด ความคิด ทั้งหลาย ความคิดก็คือภพ
Gets kick.
หรือผืนนา ที่ เมื่อตาย ลมหายใจสุดท้ายดับ ความคิด ไปคิดเรื่องนามขันธ์สาม คิดเรื่องทุกข์สุข ไม่ทุกข์ไม่สุข คิดเฉยๆ คิดถึงความจำมั่นหมาย คิดถึง ปรุงแต่ง ต่างๆนานา นั่นคือภพ ที่ บุคคลนั้นจะได้ไป เกิด